มาเล่นมา เอ้ย วันนี้ผมมาเล่น Free Fire นะครับ มาแล้วตาย มาแล้ว มาแล้ว ยิง ไอ้เหี้ยตาย แตก มาเพื่อนด้วย ตายแล้ว เออ ไหน เริ่มไปไหวอยู่ ตายอีกแล้ว วันนี้เพื่อนๆ ผมเออ ไปก่อนสิ ไป เอ้า ยกพวกอีกแล้วนะเนี่ย อยู่ไหน เออ ฮะ มึงเลยอะ ไม่เอา แม่ก็ไม่ต้องดู แม่ก็ไม่ต้องดู แม่ก็นั่งดูข้าวไปดิ ขี้เกียจไปแม่ก็ไปส่งลูกแล้วพอ ลูก ไม่มี ทาง ตาย โอ้ยตายอีกแล้ว ตอนนี้ 3 นาทีแล้ว นี่ยังยิงยิง เออตายอีกแล้ว โอเค ตอนนี้คือแบบว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมใกล้ ผมนี่คือแบบว่าโคตรกากเลย มันไล่ฟันผมเออโดนตายไป ต้องมาขยะไปทิ้งแบบ เอาปีโป้ด้วย โอเค โอ้โหเนี่ย มา มาเลย เอ้ยเหรอ อย่าลืมมากดติดตามผมด้วยนะ ตอนนี้ผมมีแค่สองคนเอง นี่ไงนี่ไงยิงมัน มันโอ้โหแตก อื้อหือ นี่เพื่อนฉัน นี่ครับ เรียกว่าราชาปอนะครับ อะไรอ่ะ
ทำความสะอาดไม่เอา ขอโทษนะครับ มันมาแบบนี้ ตอนนี้เราเข้าเกมใหม่นะครับ ถ้ามันหมดเวลาก่อนก็ขอโทษอีกทีนะครับ เพราะว่ามันแบบว่า มันชอบหมดเวลาก่อนมัน เนี่ยผมเป็นอีโป้อยู่